วันนี้เป็นวันอากาศดี พี่ฝ้ายคนสวยของเราจะพาเรากับจูเลียมขับรถเล่นไปนอกเมืองกัน วันนี้เราจะไปหาพี่หญิงกับพี่เบิร์ดซึ่งเป็นเพื่อนพี่ฝ้ายเนี่ยเขาอยู่บ้านเขาอยู่ที่ Longisland เนาะ ก็จะพาจูเลียนไปเล่นกับเด็กๆ โทนี่กับแมทธิว ลูกของพี่หญิงกับพี่เบิร์ดนั่นเอง แต่ก่อนจะออกไปนอกเมืองเนี่ย พี่ฝ้ายจะพาเราแวะร้านสามป้าก่อน
ร้านสามป้านะคะสำหรับคนที่ คนไทยนะก็จะมีตลาดไทยที่มีของแบบ everything เลยที่เราอยากได้ ไม่อดตายแน่นอนจ้า เดี๋ยวพาไปดูมีอะไรบ้าง
ร้านสามป้าก็จะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตของคนไทยเนาะ เป็นร้านเล็กๆไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าของเนี่ยแน่นมาก มีทั้งเนี่ยเบียร์ไทย ขนมไทย ขนมแบบช้างน้อยต่างๆ แล้วก็พริกแกงเอย คือของทุกอย่างอะที่เมืองไทยมีเขาก็จะเอามาขายที่นี่เนาะ พริกแกงเครื่องปรุงต่างๆ ก็มีแทบทุกชนิดเลยนะ คือ ร้านนี้คือของเยอะมากนะ แต่ถ้าเกิด คนไทยนะที่อยู่ต่างรัฐต่างเมืองเนี่ย ถ้าเมืองใหญ่ๆมันก็จะมีร้านแบบนี้แหละ เป็นร้านตลาดไทย แต่ถ้า ไม่ใหญ่มากอาจจะมีตลาดจีน ซึ่งตลาดจีนเนี่ยก็จะหาซื้อของพวกนี้ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนไทยนะไม่ต้องกลัวอดเลยนะ ถ้ามาอยู่อเมริกา คือของกินแบบไทยๆแบบบ้านเราเนี่ยมีหมดแต่ราคาจะแตกต่างเท่านั้นเอง ถ้าพูดถึงเรื่องราคาแล้วก็ถ้าเกิดเอาเงินไทยมาใช้ที่นี่แล้วลองคูณ ราคาของเนี่ยนะเป็นเงินไทยก็แน่นอนแหละว่ามันต้องแพงกว่า เมืองที่ประเทศไทยอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนที่นี่หาเงินที่นี่ก็คือหาเงินเป็นเงินดอลเนี่ยนะ พอเขามาจับจ่ายใช้สอยแบบนี้ก็ถือเป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่า ค่าครองชีพเขาไม่ได้แพงอย่างที่คิด แต่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวอย่างเราก็คงจะไม่ได้รู้สึกอยากซื้อเท่าไหร่อะเนาะ เรามาทำความรู้จัก Longisland กันก่อนดีกว่า Longisland เนี่ยก็เป็นเกาะเกาะหนึ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของรัฐนิวยอร์กอยู่ทาง Southeast นะ แล้วก็ขับรถไปจากควีนเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ ขึ้นอยู่กับสภาพการจราจรด้วย
มีหนุ่มเก็บดอกไม้มาฝากด้วย วันนี้จูเลียน That's for whom?
That's for my mom.
For your mom, okay.
Take it all.
Oh, anything for me? วันนี้คือโทนี่ นี่ตรงนั้นก็เป็นหมู่บ้าน โอ้ไดโนเสาร์ โอ้โหไดโนเสาร์ So get some flower for me.
วันนี้พี่หญิงกับพี่เบิร์ดจะพาพวกเราไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติแถวแถวบ้านเนาะ เรียกว่า Sagamore Hill นะ เป็นที่อยู่ของท่านประธานาธิบดีคนที่ 26
Working the field.
เรามาถึงกันแล้วจ้า
อันนี้เขาบอกว่าเป็น trail เดินไปแล้วก็จะไปลงทะเล
หนทางอีกยาวไกล พี่หญิงบอกว่าเราจะต้องเดิน trail เข้าไปทะลุป่า เนาะ แล้วก็ไปเห็นทะเลจ้ะ เดี๋ยวเราไปกันเลย โชคดีที่วันนี้นะ อากาศดีมากๆเลย แบบไม่ร้อนมากแล้วก็ไม่หนาวมากเนาะ ก็วันนี้เด็กๆนะที่อยู่แต่ในเมืองนะก็ได้มาวิ่งเล่นปล่อยพลังกันสุดๆเลย ได้เห็นธรรมชาติสีเขียวๆต้นไม้สีเขียวๆสูดอากาศแบบบริสุทธิ์มาก
ไปทางนี้
อากาศดีจนหลับสนิทเลยจ้า เดินมาได้ครึ่งทางและก่อนเข้าป่าแวะถ่ายรูปซะหน่อย
อ๋อเหรอ อ๋อ โทรไปเบอร์นี้ กดเลข7ก็คือระหว่างเราเดินเขาก็จะอธิบายไปเรื่อยๆว่าเราเจออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ คือ Family เป็นของเนี่ยเป็นเทียวดอร์โรสเวลต์เขาเป็นประธานาธิบดีของที่นี่ฮะ และเนี่ยบ้านเขา
อ๋อ
เนี่ยบ้านเขา
ในบริเวณนี้ทั้งหมดคือบ้านเขา บ้านเขาเอง ไม่ใช่บ้านตัวเอง บ้านของประธานาธิบดีเขา
เอาแล้วเรากำลังจะเดินเข้าไปในป่าแล้วนะจ๊ะ
ก็พาเด็กๆมาเดิน trail นะคะ เข้าป่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปเขาบอกจะเจอ beach เจอ beach ข้างหน้าแต่มันจะเป็น trail แบบ ต้องเดินเดินเดินไปนี่ ทางข้างหน้า วันนี้อากาศดีเย็นๆสบายดีโอเคครับ เรื่อยๆนะคะ เราก็จะเจอเป็นแบบสะพานที่เราจะไป beach ว้าว สวยงามมาก โอ้เป็นแบบ You guys smell something? Smell like a beach. ได้กลิ่นแบบทะเลเลย เนี่ยเขาก็มา โอเค you guys go ไป go ahead. เด็กๆตื่นเต้นกับหอย หอยกระปู
What is that called again? ดูได้ระวังนะ
We're gonna see a lot of crab crawling around.
Family Beach อันนี้คือเหมือนเป็น beach ส่วนตัวของเขาใช่ป่ะ
ใช่
ของประธานาธิบดีเนาะ
ใช่
เจ๋งเนาะ Family Beach อืม
เกาะเขาจะมีฟาร์มมีอะไรอยู่
อ๋อ เป็นเกาะส่วนตัวของเขาเลย เจ๋งอะ แต่ว่าตอนนี้เขา Oh my god Matthew อย่างนั้นเลยเหรอลูก
คือจริงๆมาที่นี่มันก็ดีเหมือนกันนะ เพราะเด็กๆเนี่ยเขาจะได้สัมผัสบรรยากาศทั้งแบบทุ่งหญ้าต้นไม้เขียวๆ แล้วก็ทะเลแล้วก็ทรายด้วยเงี้ย คือเหมือนมาที่เดียวแล้วมันแบบได้ทุกอย่างเลยอะ มีเนี่ยพาหมามาได้ด้วยนะ สงสัยโทนี่จะอยากลงน้ำแล้วแหละ บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกจุดหนึ่งแล้ว ไปเลย
More than one
Life on Sagamore Hill.
ไปอันนึงลูกดู map ไป
อ๋อ นี่ไง เป็นแบบบ้านของ Nation President คนที่ 26 อ๋อ
Roosevelt Street.
Theodore Roosevelt ก็คือตรงนี้เป็นเหมือนแบบพื้นที่ของเขาหมดเลยทั้งเกาะอ๋อ
ใช่
มันจะมี hill มี home
อ๋อฉาด
มี trail อ๋อแถวนี้เรียกว่า Oyster Bay อ๋อ
ใช่
มีเนาะ มีหาดส่วนตัว โอเคค่ะ มาเที่ยวได้นะคะ อันนี้คือบ้านประธานาธิบดีค่ะ รูสเวลต์
How about this?
บ้านประธานาธิบดีอันนี้ก็เหมือนเป็นอนุสรณ์สถานนะเนาะคือเขาก็ไม่อยู่นานแล้วเพราะเป็นประธานาธิบดีคนที่ 26 เนาะปัจจุบันก็เหมือนทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเยี่ยมมาชม ซึ่งปกติแล้ว บ้านนี้คือเราสามารถเข้าไปดูข้างในได้นะแต่ว่าช่วงนี้เหมือนเป็นช่วงโควิดด้วยแหละเขาก็เลยปิดไม่ให้เราเข้าไปในตัวบ้าน แต่ว่าเราก็ไปเดินรอบๆบ้านได้ ซึ่งพวกเราก็เดินไปตรงระเบียงไปถ่ายรูปกัน ตอนนี้เรามาหาอะไรกินกันที่เมือง Huntington เป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ไม่ไกลมากจากที่เราไปเที่ยวเมื่อกี้เนาะ แต่ว่าก่อนจะหาอะไรกินเนี่ย เราก็จะเดินชมเมืองไปก่อนนิดหน่อย เพราะว่าเมืองนี้เขาน่ารักมากเลย พวกร้านค้าต่างๆก็น่ารักมากเลย น่าเดินอากาศ พอเราเดินมาสักพักเราก็เจอและคิดว่าน่าจะได้กินร้านบาร์บีคิวกันเนาะ เป็นร้านพวกแบบบาร์บีคิวของฝรั่งอะที่มีซอสเยอะๆ ป่ะเดี๋ยวเราไปกินกันเลยดีกว่า
Meeting out
รูเบียร์ขวดเนี้ยอร่อย
Brisket rib
ให้
โอเค
Now can I have it?
เอาเลยเอาเลยพี่
Yes. ขอหั่นเป็น slice ใช่ไหม
ร้านไอติม local แถวนี้นะคะ Huntington ที่มีขนม มีไอศครีม นี่เขากำลังแบบทำอยู่ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ข้างในอาจจะชัดกว่านะมาดูข้างในกันดีกว่า อันนี้เป็นเมนูเขา มี flavor อะไรบ้าง
เราเนี่ยจะเป็นคนชอบกินไอติมอยู่แล้วเนาะหวานๆเย็นๆเนี่ยชอบมาก ก็คือถ้าไปเที่ยวที่ไหนเราจะพยายามหาร้านไอติมที่เขาเป็น local เป็นแบบไอติมของสถานที่นั้นๆอย่างเงี้ย จะไม่ค่อยชอบกินแบบ Baskin Robbins หรืออะไรที่มันมีแบรนด์อะไรเงี้ย เพราะว่า มันไปกินที่ไหนก็ได้ไง แต่ว่าอย่างร้านเนี้ยเขาเป็นร้านเหมือนเป็น local ของเมืองนี้เลย ก็เหมือน homemade ไอศครีมแล้วก็ อยากลองชิมมาเนาะว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไง
ได้ละค่ะนี่เป็น real strawberry chunk ก็จะเป็นรสแบบสตรอเบอรี่แบบจริงๆอะ ไม่ใช่นมสตรอเบอรี่เป็นเนื้อสตรอเบอรี่เนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กัน
What is the name of your ice cream? Superman. Yes. Can I see the color?
คนนี้ไอติมครับ yummy ฝุดๆเลย อร่อยมาก โซนฝั่งนู้นเขาจะมีแบบเป็นร้านนะคะ outdoor แล้วมีดนตรีสดแบบคลาสสิกมากเดี๋ยวให้ดู
วันนี้นะก็สนุกมากๆเลยต้องขอบคุณพี่เบิร์ดกับพี่หญิงด้วยนะคะ ที่พาพวกเราเนี่ยมาเที่ยวกันได้เปลี่ยนบรรยากาศจากที่อยู่ในเมืองเนาะอยู่เป็นตึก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 ในนิวยอร์กเนี่ยก็ได้ออกมาเจอบ้านเมืองแบบนี้ แล้วก็ได้เจอธรรมชาติ ได้เจออะไรเขียวๆได้เจอทะเลออกกำลังกายได้เดินพาเด็กๆมาสูดอากาศที่มันแบบสดชื่นสดชื่นแบบนี้เนาะก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะกลับบ้านแล้ว bye bye โทนี่ อยากไปเที่ยวด้วยกันอีกอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กริ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะจ๊ะ